สวัสดีครับเพื่อนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนายก้อสไตล์ครับผม คือเก่าคือเดิมครับมื้อนี้นายก้อสิพามาเฮ็ดเมนูแซ่บๆอยู่คือเก่าครับ นายก้อสิพามาแกงเห็ดปวกใส่ผักไซครับมื้อนี้เฮ็ดกินแบบแซ่บๆเลยครับผมเดี๋ยวเราไปเตรียมวัตถุดิบและเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยครับ
Okay.
ครับทุกท่านครับสำหรับวัตถุดิบของนายก้อมื้อนี้ครับ นายก้อขออนุญาตเริ่มจากเห็ดปวกกันเลยครับผม อันนี้นายก้อไปเก็บมาครับ จากตลาดคลองเตยครับผม ได้มาแกงหนึ่งครับ ส่วนเครื่องแกงมื้อนี้ครับนายก้อสิตำเกลือ ใส่บักพริกสด แล้วก็หอมแดงครับผม แล้วก็ผักที่ใส่แกงเฮามื้อนี้ก็สิมี หัวไชไคร้ครับ ผักอีตู่ แล้วก็ผักไซครับผม เดี๋ยวนำนายก้อมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลยครับ ครับสำหรับขั้นตอนแรกนายก้อสิมาตำเครื่องก่อนครับ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยครับผม แล้วก็ตามด้วย หอมซอย แล้วก็พริกสดครับผม ความละเอียดแล้วแต่พี่น้องเลยนะครับเนาะ นายก้อก็สิประมาณนี้เลยครับผม พอได้เครื่องแกงเสร็จเรียบร้อยครับ ตั้งหม้อน้ำให้ร้อนครับ ใส่หัวไชไคร้ หอมแดง แล้วก็เครื่องแกงที่เราตำไว้เมื่อหั้นครับ ตามด้วยน้ำปลาร้า1ทัพพีครับ คนให้เข้ากัน ครับทุกท่านครับ หลังจากที่น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เราก็ใส่เห็ดปวกเราลงไปได้เลยครับ สำหรับคนกินเผ็ดครับ ใส่ลูกโดดตามลงไปเลยครับ ปิดฝาไว้ครับ รอให้น้ำเดือด อีกรอบครับ น้ำเดือดอีกรอบนึงแล้ว เราใส่ผักไซลงไปครับ พอผักไซยุบ เราก็มาปรุงรสชาติกันครับผม นายก้อสิปรุงแค่น้ำปลาครับ ช้อนครึ่งครับผม แล้วก็ผงนัวครึ่งช้อนครับ สามารถปรุงเพิ่มได้ตามใจเนาะครับเนาะ นายก้อปรุงเป็นแนวให้ซื่อครับ ที่จริงแล้วครับ เห็ดปวกนี่เราบ่ต้องปรุงหยังเพิ่มหรอกครับ มันแซ่บของเพิ่นอยู่แล้วเนาะ หลังจากนั้นชิมรสชาติเบิ่งครับ ถ้ารสชาติที่เราต้องการนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่ ผักอีตู่ลงไปครับ แค่นี้เมนูแกงเห็ดปวกก็เป็นพร้อมเสิร์ฟครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับเมนูแกงเห็ดปวกครับผม เป็นเมนูง่ายๆครับ แต่หากินยาก สุดๆเลยนะครับเนาะ กินกับข้าวเหนียวครับ กับตำบักหุ่งนี่สุดยอดคักๆเลยครับ ขอขอบคุณทุกท่านนำเลยครับ ที่เข้ามารับชมคลิปช่องนายก้อสไตล์ครับ เป็นช่องเฮ็ดกับข้าวง่ายๆ พื้นบ้าน สไตล์นายก้อเองครับผม จั่งใดก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่จากทางช่องนายก้อนำเลยครับเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ที่เข้ามารับชมนะครับเนาะ เจอกันใหม่เมนูหน้าครับ เมนูนี้นายก้อต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ